สวัสดีครับนี่เป็นเวลาประมาณ เกือบแปดโมงฮะเจ็ดโมงกว่าๆละนะครับ แต่ว่าสภาพอากาศตอนนี้กลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเมฆหมอกมีหมอกลงนะครับวันก่อนฝนตกนะครับ ผมก็เลยพามาชมบรรยากาศอีกนิดหนึ่งนะฮะ บรรยากาศที่ชัยณรงค์ฟาร์มจังหวัดแพร่นะครับวันนี้ หลังจากที่ ทุ่งนาแถวนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับเราก็มาชมอีกครั้งหนึ่งว่า ตอนนี้เขาทำอะไรกันนะครับตอนนี้เขาปลูกถั่ว เป็นถั่วเหลืองครับเป็นถั่วเหลืองนะแถวนี้นะครับ <coughs> ก็เห็นไหมฮะมีเมฆหมอก ลงนะครับหมอกลงตอนเช้าแล้วก็อากาศหนาวมาก นะครับ ใส่เสื้อกันหนาวสองชั้นนะครับมาหลายวันละนะครับประมาณสัปดาห์กว่าๆละนะครับ ก็ทำให้ นะครับ เสียงตอนเช้าอาจจะเป็นหวัดนะฮะ แล้วก็มีน้ำค้างหมอกลงตอนเช้านะครับ น้ำค้างลงตอนเช้า นะครับ คนที่ตื่นเช้าเนี่ยจะออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับต้องอยู่ในในห้องก่อนนะครับอยู่ในห้องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในสวนนะครับ ก่อนอื่นชมกระบะที่ใช้ปลูก ดอกไม้นี้ก่อนนะครับผมใช้กระบะตัวนี้ปลูกดอกไม้นี่มา นานละนะครับหลายน่าจะสามเดือนแล้วมั้งนะครับดอกไม้ยังอยู่นะฮะดอกไม้ยังสวยอยู่นะครับ แล้วก็มีดอกกุหลาบด้วยนะครับวันนี้วันอังคารใช่ไหมมีดอกกุหลาบสีชมพูอันนี้เป็นดอกบลูซันเวียนะฮะที่ปลูกไว้นะครับน่าจะสามเดือนแล้วใช่ไหมฮะ น่าจะสามเดือนแล้วนะครับก็ยังดอกบานสะพรั่งเลยเพราะว่าใช้ใช้ปุ๋ย ซี เอฟ สอง ใส่เข้าไปข้างในใส่เข้าไปใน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 ถุงเขานะครับในถุงของเขาที่ข้างในอะครับ ตรงนี้ก็คือเวลาเราปลูกเราก็ใช้กระบะนี้มาวางจะวางจุดไหนก็ได้เหมือนเหมือนตรงนั้นนะครับ จะวางจุดไหนก็ได้นะครับแล้วก็ เอามาวาง ตอนนี้ก็ มีอีกหนึ่ง กระบะตรงนี้นะครับเป็นกุหลาบล้วนๆเลยนะครับ กุหลาบล้วนๆนะครับ อันนี้เป็นกุหลาบที่ซื้อมาต้นเล็กๆนะครับตอนนี้ก็ ทยอยที่จะบานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกุหลาบต้นใหญ่ๆตรงนู้นนะครับนะ อันนี้เป็นกุหลาบต้นใหญ่นะครับ กุหลาบต้นใหญ่นี่ก็ ออกดอกบานสะพรั่งเลยแล้วก็ดอกใหญ่มากนะดอกใหญ่มากนะ นี่เต็มมือเลยนะครับ ยิ่งอากาศยิ่งหนาวก็ยิ่งบานนะครับ นี่ สวยไหมครับสวยไหมครับ แล้วก็มีหลายสีเลยนะครับแล้วก็แข่งกันบานมากเลยนะครับแข่งกันบาน นี่แข่งกันบานแข่งกันบานโน่นอีกเห็นไหมฮะ ตรงโน้นเดี๋ยวเราขยายให้ดู นะครับ เดี๋ยวจะจัดสวนกุหลาบละนะครับ ดอกนี้สวยมาก ดอกนี้สวย อ่าดอกนี้สวยนะครับ สวยมากครับ ตัวนี้ก็คือเวลาเราปลูกนะครับเมื่อก่อนผมซื้อมาเป็นกระถางเล็กๆใช่ไหม ผมก็มาลงดิน ตรงนี้ นะครับนี่กระถางเก่าเขา ก็เมื่อก่อนก็ใส่ปุ๋ย ซี เอฟ สอง ลงไปนะครับตอนนี้ก็ให้เขาลงดินไปเลยนะครับ แล้วเอา ซี เอฟ สอง โรยโรยโรยลงไปที่ดินเลยนะครับใครที่ซื้อปุ๋ย ซี เอฟ สอง ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นเลขแปดก็คือราคากิโลกรัมละแปดสิบแปดบาทนะครับช่วงนี้เป็นช่วงโปร นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับถ้าอยากให้มันดกกว่านี้ก็ใส่ ซี เอฟ สาม ลงไปเลยที่ดินเลยแล้วก็รดน้ำนะครับ ซี เอฟ สาม ต้องตามด้วยน้ำแต่ ซี เอฟ สอง ไม่ต้องตามนะครับ ก็จะได้ดอกกุหลาบบานสะพรั่งแบบนี้ นะครับ บานสะพรั่งแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นก็มีดอกกุหลาบนะครับฝั่งโน้นก็มี เดี๋ยวพาไปนะครับ อันนี้ ก็เป็นดอกกุหลาบที่ค่อนข้างที่จะดกเวลาเขาออกเขาออกพร้อมกัน ตัวนี้นะเวลาเขาร่วงเขาก็ร่วงพร้อมกันนะครับเขาร่วงพร้อมกันแต่กลิ่นหอม ตัวนี้นะครับกลิ่นหอมแล้วก็เวลาบานแบบนี้ เห็นไหมฮะ บานก็บานพร้อมกันแบบเยอะมากนะครับเยอะมากเลย นะครับ เยอะมาก ครับ แล้วก็เขาก็จะแทงช่อเลยนะแทงช่อแบบใหญ่ๆแบบนี้ถ้าใช้ปุ๋ย ซี เอฟ สาม นะครับ ถ้าใช้ ซี เอฟ สาม เข้ามานะครับคือต้นใหญ่เนี่ยผมไม่กลัวละนะครับต้นใหญ่เนี่ยก็คือไม่ต้องระวังละก็คือใส่ ซี เอฟ สาม ลงไปในในดินตรงนั้น นะครับแล้วก็รดน้ำตามเลยเอาเอาสายยางมาฉีดน้ำตามแล้วก็จะได้ต้นอ้วนๆแบบนี้พุ่งขึ้นมาเลยครับ เนี่ยลำต้นเขาจะอ้วนๆขึ้นมา พุ่งขึ้นมาเลย นะครับ แบบนี้เดี๋ยวตรงเนี้ยจะได้ดอกใหญ่ นะครับจะได้ดอกใหญ่อันนี้จะปลูกปนๆกันนะมี มีดอกสีขาวบ้างชมพูบ้างแดงบ้างนะครับ อ่าวันนี้อังคารใช่ไหมอังคารก็เน้นชมพูหน่อยนึงนะครับ อังคารก็เน้นชมพูนิดนึงนะครับ นี่เราก็จะมีดอกไม้ชมทุกวันนะครับมีหลากหลายนะครับอันนี้เป็นพวกต้นใหญ่ จะอยู่ริมรั้วละทีแรกจะให้มันไต่รั้ว จะเอาอะไรนะเอาลวดไปมัดให้มันอยู่กับรั้ว <laughs> นี่ไม่ว่าง พอดีไม่ว่างละนะครับเพราะต้นเขาหนามเขาแรงมากนะหนามเขาแบบหนามโตๆเลยอะครับ ถ้าโดนเข้าไปเนี่ยโอ้โหแผลลึกชะกันเนี่ยนะครับ ก็คือทำไม่ได้เพราะจะโดนหนามนั่นเองนะครับ แล้วก็พอโดน ซี เอฟ สาม ปุ๊บก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะเป็นปุ๋ยกุหลาบอย่างดีเลยปุ๋ย ซี เอฟ สาม นะ ที่สำหรับสำหรับคนที่ปลูกลงดินนะนะครับ ซี เอฟ สาม หว่านลงไปได้เลยแต่ถ้าปลูกในกระถางใส่แค่ไม่เกินช้อนแล้วก็รีบรดน้ำเยอะๆนะครับก็จะจะได้ยอดแตกออกใหม่ออกแบบนี้นะครับแตกใหม่แบบนี้แล้วก็ จะได้ดอกกุหลาบช่อโตๆแบบนี้ นะครับ กุหลาบดอกโตๆแบบนี้อันนี้เอาไป เอาไปถวายพระ ทุกครั้งที่ทำอาหารนะครับ นอกจากนั้น ซี เอฟ สาม ยังทำให้มะนาวเนี่ยติดลูกตลอดนะครับมะนาวผมจะติดลูกตลอดไม่มีการเขียมมะนาวนะครับ มีมะนาวกินตลอดเลยนะครับ มีมะนาวกินตลอดเลย นะครับ อันนี้ต้นกล้วยโอกินาวานะครับ ต้นกล้วยโอกินาวานี่ทีแรกก็ปลูกใส่กระถางแล้วมาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรมันก็โตอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นเป็นเอ่อ เป็นปูนนะครับเป็นพื้นปูนผมเอา เอาเอาอิฐบล็อกมาก่อนแล้วก็เอาทรายเข้าลงแล้วก็ปลูกพวกมะนงมะนาว นะครับ นี่นะครับมะนาวมะนาวนี่ก็จะจะเป็นอย่างนี้ฮะก็คือเขาจะออกดอกตลอดนะครับเพราะว่าใช้ปุ๋ย ซี เอฟ สาม มันจะออกดอกตลอดนะครับ ไม่มีไม่ว่าจะหน้าหน้าฝนหน้าหนาวหน้าอะไรก็ตามนะครับจะจะไม่มีขาดต้นจะไม่มีขาดต้น ครับจะไม่มีขาดต้น นะครับจะไม่มีขาดต้นนั่นเอง มีดอก ออกมาใหม่ๆตลอดนะครับนี่คือมะนาว นะครับออกดอกออกลูกออกตลอด นะครับ อันนี้ขนาดทำส้มตำทำยำทำอะไรตลอดนะครับทำอาหารถวายพระตลอด ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนมะนาวนะครับ เดี๋ยวพาไปชมผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งนี่ก็คือปลูกให้ชาวบ้านนะครับปลูกให้ชาวบ้านที่แถวเนี้ยผ่านไปผ่านมาเนี่ยมาเก็บกินได้นะครับอันนี้คือเราต่อระบบน้ำแล้วก็เอาเมล็ดผักบุ้งมาฝัง นะครับ เมล็ดผักบุ้งมาฝัง แล้วก็ให้ใครก็ได้นะครับที่ อยากกินผักบุ้งนะอยากเอาไปผัดอยากเอาไปต้มกับมาม่าอะไรประมาณนี้ก็มาเก็บได้มาเก็บได้เลยนะครับไม่หวงนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่หวงครับ ปลูกผักบุ้งให้นะครับ อันนี้มันยาวจนพันนี้ละไม่ค่อยมีใครมาใครจะ เอาไปผัดเอาไปอะไรพวกนี้นะครับมาแวะเก็บได้นะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับเพราะว่าประตูเนี่ยปิดใช่ไหมครับประตูชัยณรงค์ปิดนะครับก็มาแวะเก็บผักบุ้งนี้ได้ นะครับ ช่วงนี้จะเห็นบรรยากาศนะครับว่า โอ้โห นะครับ เป็นเมฆหมอกนะครับ ส่วนในฟาร์มนะครับในฟาร์มก็เราดูทุกวันเนาะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูที่วันหลังนะครับในคลิปนี้ผมก็จะให้ ดูบรรยากาศรอบนอกแถวๆนี้ก่อนนะครับ แถวนี้กันนะ นะครับ บรรยากาศรอบนอก นะครับจะดูว่า มันเป็นเมฆหมอกแล้วก็อากาศยังหนาวอยู่นะครับ แล้วก็ให้ดูผักบุ้งที่ เป็นผักบุ้งทาน กินสดแล้วก็ใครอยากจะเก็บก็มาเก็บได้นะครับ อันนี้ให้คนงานใช้ปุ๋ย ซี เอฟ สาม เข้าหว่านลงไปนะครับแล้วก็รดน้ำตาม นะครับ ก็จะพุ่งขึ้นมาเลยถึงแม้ว่าคุณจะตัดไปกี่รอบก็ตามเวลาตัดเขาก็จะตัดแบบนี้ก็คือตัดไปเลยเหลือแต่ตออย่างนี้ เดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่แล้วก็จะได้กอแบบนี้กอใหญ่แบบนี้เลย นะครับ ก็จะได้กอแบบนี้เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ตัดใหม่นะครับเวลาตัดตัดเยอะๆไปเลยตัดชิดดินเลยก็ได้นะครับเขาก็จะได้กอใหม่ๆออกมานะครับกอผักบุ้งใหม่ๆออกมาแบบนี้ นะครับ แบบนี้แบบนี้ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ เกียรติติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกด ติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ปลูกอะไรให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ